สวัสดีครับ วันนี้พบกับวิดีโอ Howto Squat นะครับสำหรับท่า Squat ถือเป็นท่าออกกำลังกายหลักนะครับ ที่เราทุกคนทำกันอยู่แล้วนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าท่าลุกนั่งนั่นเองครับสำหรับท่า Squat นะครับ ผมจะแบ่งเป็น 3 เฟสหลักๆ เฟสที่ 1 นะครับ Brace เฟสที่ 2 Descent และเฟสที่ 3 Lift นะครับ เราจะเริ่มจากที่การวางน้ำหนักนะครับ การจับบาร์เบลหรือการวางน้ำหนักนะครับ เราควรจะวางไว้ตรงที่ตำแหน่งของกล้ามเนื้อ upper trapezius นะครับ ถ้าเราวางบาร์ไว้สูงเกินไปหรือต่ำเกินไป จะทำให้เราเสียการทรงตัวได้นะครับ ถ้าเราวางสูงเกินไป ศีรษะเราจะยื่นไปด้านหน้าในขณะที่เราทำท่า squat นะครับ ถ้าเราวางบาร์ต่ำจนเกินไปนะครับ เสี่ยงที่จะหงายหลังได้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูเรื่องของมือและข้อศอกครับ ลักษณะของการวางมือและข้อศอก ให้เราวางมือเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้กับหัวไหล่นะครับ โดยในลักษณะที่เราไม่ตึงแล้วก็ไม่ลำบากจนเกินไปสำหรับหัวไหล่ของเรานะครับ หลังจากนั้นให้มาดูเรื่องของข้อศอกนะครับ ลักษณะของข้อศอกเนี่ยเรียกได้ว่าจะหันไปด้านหลังและทิ่มลงไปที่พื้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ มาดูเรื่องของการวางเท้านะครับ ให้เราถอยหลังออกมาประมาณ 3 ก้าวแล้วสังเกตเรื่องของการวางเท้าและหัวเข่านะครับ โดยปลายเท้าและหัวเข่าเนี่ยจะชี้ไปในทิศทางเดียวกัน องศาของเท้าเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 15-30 องศา ส่วนลักษณะของการเคลื่อนไหวในการ descent เนี่ยให้สังเกตที่หัวเข่าสะโพกและข้อเท้านะครับ โดยทั้ง 3 ส่วน 3 ข้อต่อของเราเนี่ยจะทำงานไปพร้อมกัน เริ่มจากดันสะโพกไปด้านหลัง ในขณะเดียวกันนะครับ คุณจะต้องดันหัวเข่าไปด้านหน้านะครับ ส่วนความลึกของท่า squat เนี่ยอย่างน้อยนะครับ ให้สะโพกขนานกับพื้นนะครับ เกร็งลำตัวช่วงบนนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวโน้มไปด้านหน้านะครับ ที่สำคัญก็ปลายเท้ากับหัวเข่าก็ยังชี้ไปด้านเดิมอยู่นะครับ ยืนขึ้นกลับไปสู่เฟสแรกและเป่าลมออกให้หมดนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับสั้นๆนะครับสำหรับ Howto Squat นะครับแบ่งเป็น 3 เฟสนะครับ การเตรียมตัวนะครับ การย่อลงและการยืนขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับคือการ set up ถ้าให้พูดภาษาฟิตเนสก็คือการหา center of mass ของร่างกายนะครับ balance ให้ดีด้วยน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับจังหวะนั่งลงนะครับ ยังสำคัญอยู่ที่เรื่องของหัวเข่าและปลายเท้าอยู่ ในขณะนั่งลงนะครับ นั่งลงให้ลึกนะครับ และเข่ากับปลายเท้ายังชี้มาทิศทางด้านเดียวกันนะครับสุดท้ายยืนขึ้นนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับลำตัวช่วงบนก็ต้องนิ่งนะครับ ข้างล่างหัวเข่าปลายเท้าก็ยังชี้ไปด้านเดิมนะครับ ยืนขึ้นแล้วเป่าลมออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ทำซ้ำจนครบโปรแกรมและเป้าหมายของแต่ละคนนะครับ